ถ้าเป็นรถแต่งลักษณะนี้นะครับทุกคนอยากได้รถที่สวยแล้วก็ถูกใจที่สุดนะครับแล้วก็มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะต้องการนะครับนอกเหนือจากที่เขาเคยทำกันยกตัวอย่างเช่นมีรถแล้วแล้ววิ่งงานจริงๆนะจะรู้เลยครับว่าการที่จะต้องดึงเวลาของรถเนี่ย
เพราะว่าถ้าใครการแต่ง
แล้วไปทำตามร้านต่างๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับเพราะว่าในก็ต้องบอกว่าแบ่งขายเหมือนกันนะครับถ้าเป็นฟิล์มสีตัวนี้เนี่ยเขาจะแบ่งขายเป็นเมตรนะครับตัวนี้
ฟิล์มตัวนี้ขายอย่างหนึ่งเลยคือ ครับแต่ว่า
คือเจ้าฟิล์มตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามันไม่ได้ว่าหาร้านที่ไหนก็ติดได้นะครับพอดีลูกบอกว่าหาให้หน่อยนะครับสำหรับ
เราก็ลูกค้าบอก
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
วันนี้อยู่ร้านเฮียไซนะครับก็อยู่ตรงสามแยกยูคานะครับพอดีวันนี้เอาเจ้าตัว360นะครับสุดหล่อคันนี้เนี่ยมาติดนะครับเขาเรียกว่าติดฟิล์มนะครับให้กับทางลูกค้านะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมต้องทำคลิปเรื่องของการติดฟิล์มด้วยเนื่องด้วยฟิล์มตัวนี้นะครับมัน <laughs> ต้องบอกว่ามันเป็นฟิล์มที่ติดแล้วสวยนะมัน เพราะว่ามันจะมีการไล่สีนะครับเขาเรียกว่าฟิล์มสไลด์สีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นสีอีกแบบหนึ่งข้างล่างจะเป็นสีนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวประหลอดนะครับแต่ว่าคือเจ้าฟิล์มตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามันไม่ได้ว่าหาร้านที่ไหนก็ติดได้นะครับพอดีลูกค้าของขวัญชัยรายนี้เนี่ยคือสั่งรถใหม่กับทางขวัญชัยนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว GXZ นะครับหัวลากเจ้าตัว 360 นะครับแปลงหน้า Giga คันนี้แหละนะครับแล้วก็ลูกค้าบอกว่าหาให้หน่อยนะครับสำหรับฟิล์มประมาณนี้นะครับขวัญชัยก็เลยได้ร้านหนึ่งนะครับที่คือเราเคยดูจากทาง TikTok แล้วแหละนะครับว่าอ๋อเจ้านี้คนนี้เนี่ยเขาขายฟิล์มแบบนี้นะครับขวัญชัยก็เลยทำการสั่งมานะครับซึ่งร้านเนี่ยสั่งมาจากทางฝั่งราชบุรีเลยนะอันเนี้ยแล้วทีเนี้ยคือพอสั่งมาปั๊บใช่ไหมล่ะครับก็ต้องหาที่ติดให้กับทางลูกค้าซึ่งโดยปกติแล้วนะครับฟิล์มที่เราติดกันน่ะมันก็จะมีเพียงแค่ฟิล์มดำนะครับแล้วก็ฟิล์มประหลอดมันก็จะมีแค่นี้แหละนะครับแต่ว่าเจ้าตัวฟิล์มตัวนี้นะครับ คือมันต้องติดคาดบนติดคาดล่างนะครับแล้วก็ติดเจ้าตัวฟิล์มประหลอดเนี่ยบานเต็มเนี่ยทับอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วทีเนี้ยคือปัญหาก็คือร้านนะครับร้านน่ะที่ <laughs> เขาเคยติดเนี่ยเขายังไม่เคยติดงานลักษณะนี้นะครับขวัญชัยก็เลยเอารถมาจอดไว้ที่นี่นะครับตอนนี้ก็กำลังช่วยกันทำอยู่นะครับต้องขอขอบคุณเฮียเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่โอ้โหช่วยขวัญชัยนะครับร้านของเฮียเนี่ยจะอยู่ตรงสามแยกยูคานะก็จะเป็นร้านประดับยนต์นะครับรับติดฟิล์มด้วยต้องบอกว่าเฮียไซใจดีมากนะครับแล้วทีเนี้ยคือถ้าใครสนใจนะแล้วทีเนี้ยอยากจะติดนะก็ติดต่อได้นะเดี๋ยว เฮียเนี่ยน่าจะเอามาขายแหละถ้ามีลูกค้าสนใจเยอะๆนะครับเพราะว่าจากที่ขวัญชัยทำคลิปสั้นๆไปนะในพื้นที่ของโคราชบ้านเรานะก็มีหลายที่เหมือนกันนะมีหลายคนเหมือนกันนะครับที่บอกว่าแบ่งขายไหมแบ่งฟิล์มตัวนี้ขายไหมก็ต้องบอกว่าแบ่งขายเหมือนกันนะครับถ้าเป็นฟิล์มสีตัวนี้เนี่ยเขาจะแบ่งขายเป็นเมตรนะครับตัวนี้ ส่วนเจ้าตัวฟิล์มปรอทเนี่ยก็เขาจะทำเป็นชุดมานะครับ อันนี้ก็ ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ แล้วถ้าในกรณีที่สั่งไปแล้วเนี่ยมันต้องหาร้านติดใช่ไหมครับ ก็ต้องลองถามกับทางร้านก่อนว่าเขาติดเป็นไหมนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ของโคราชเนี่ยก็เอามาติดได้นะครับ อยู่ร้านเฮียไซนะ อยู่พิมาย3แยกยูคานะครับ หรือว่าถ้าจะโทรติดต่อก็ติดต่อผ่านทางขวัญชัยได้นะครับเนาะ อันนี้ก็ช่วย <laughs> เฮียไซโปรโมทร้านไปในตัวด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ แล้วก็ อยากได้การบริการที่บ้านๆแบบนี้นะครับ คุยง่ายๆ ก็ฝากขวัญชัยไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าขวัญชัยก็จะประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าขวัญชัยเข้าใจนะว่าการที่เถ้าแก่รถหรือว่าเจ้าของรถนะครับ ก็อยากได้ คือถ้าเป็นรถแต่งลักษณะนี้นะครับ ทุกคนอยากได้รถที่สวยแล้วก็ถูกใจที่สุดนะครับ แล้วก็มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะต้องการนะครับ นอกเหนือจากที่เขาเคยทำกันยกตัวอย่างเช่น การแต่งตรงนั้นที่มันแตกต่างไปจากคันอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ หรือแม้แต่ในเรื่องของการติดฟิล์มอันนี้นะครับที่มันไม่เหมือนใครอย่างเงี้ยคือขวัญชัยจะพยายามดูแลจะพยายามจบให้ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าขวัญชัยเข้าใจเลยครับว่าถ้าได้รับรถไปแล้วครับ แล้วทีเนี้ยรถมันต้องวิ่งงานอ่ะการที่เราจะดึงเวลารถนะครับมาทำอะไรแบบเนี้ยต้องบอกว่ามันยากมากเลยนะ ถามว่ามันยากขนาดไหนใช่ไหมคือรถของเราเน่ะเรายังไม่รู้เลยครับว่ามันจะต้องไปวิ่งประจำงานอยู่ที่เส้นไหนบางครั้งเนี่ยรถเนี่ยแทบจะไม่ได้เข้าบ้านเลยด้วยซ้ำนะครับ การที่เรา ทำเนี่ยแล้วมันจบไปตั้งแต่ป้ายแดงเนี่ยขวัญชัยมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเอารถไปให้มันพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟิล์มแบบนี้นะครับ หรือแม้แต่การแต่ง หรือแม้แต่ในเรื่องของเบาะนอนนะที่ขวัญชัยทำคลิปไปเนี่ยคือขวัญชัยจะพยายามทำให้มันจบตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ เพราะว่ามันโอเคที่สุดแล้วแหละนะครับ เพราะว่าทำจบตั้งแต่ป้ายแดงนะ เพราะว่าถ้าใครมีรถแล้วแล้ววิ่งงานจริงๆนะจะรู้เลยครับว่าการที่จะต้องดึงเวลาของรถเนี่ยแล้วไปทำตามร้านต่างๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือบางทีนะร้านที่เราอยากจะไปทำหรือว่าอู่ที่เราอยากจะไปแต่งเพิ่มอย่างเงี้ยบางทีนะมันไม่ได้ผ่านไอ้ตัวเส้นทางที่เราวิ่งเป็นประจำพอจะนึกภาพออกไหมครับยกตัวอย่างเช่นเราวิ่งจากภาคกลางลงใต้อย่างเงี้ยแต่ว่าอู่เขาอยู่ฝั่งนครปฐมอย่างเงี้ยคือการที่เราจะเอารถไปจอดวัน2วันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าเราจะต้องเคลียร์งานให้ลงตัวด้วยนะครับเนาะก็ถ้าใครอยากได้อะไรแบบนี้นะแล้วแบบ เจอเซลล์ที่แบบเขาไม่ทำตามอย่างเงี้ยลองคุยกับทางขวัญชัยได้นะขวัญชัยเป็นเซลล์บ้านนอกแบบนี้แหละครับอยู่กันแบบลูกทุ่งแบบนี้แหละนะครับแต่ว่ามีอะไรเราก็คุยกันนะครับอยากได้แบบไหนเราก็มาคุยกันนะครับก็ฝากไว้นะครับตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้นะครับ 0879574721 นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขวัญชัยขอไปดูก่อนว่าเขาจะติดฟิล์มคันนี้เนี่ยออกมาได้หล่อขนาดไหนนะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.